อืม ในช่วงนี้มีอะไรน่าเล่นบ้าง เฮ้ย นี่มัน Dragonball FighterZ นี่หว่า โอ้โห ภาพสวยใช้ได้เลยนี่ แถม มัน มันก็สองร้อยกว่าบาทด้วย แต่ดูตังค์เราสิ ตังค์เรามีแค่ศูนย์บาทเอง ศูนย์บาทเดียวอีกยี่สิบสองสตางค์ โอ้โห โอ้โห แล้วจะเอาไงดีวะเนี่ย อือหือ กูเครียดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เครียดเครียดเครียด ตังค์ก็ไม่มีด้วย เครียดพ่อหนุ่ม ฮะ ใครนะ ไม่ต้องสนเลยว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันจะมาแนะนำเกมใหม่ให้นาย แนะนำเกมอะไร ดูนี่สิ มันต้องซื้อนะเว้ย นี่มันจะหมด หมดวันแล้วนะ เอาน่า เกมนี้เป็นเกมในมือถือนะ และเป็นเกมฟรีด้วย เฮ้ย จริงเหรอพี่ จริงดิ จริงดิ ไหนไหนแนะนำผมมาหน่อย แนะนำผมมาหน่อย นี่ต้องนี่เลย Dragonball Legends มีตัวละครมากกว่า สามร้อย ตัวให้เลือกพร้อมกับการต่อสู้สุดมัน มีโกคู โกจิต้า ฟรีเซอร์ ใครคือตัวละครที่ถูกใจคุณกันล่ะ คุณต้องการ damage แรงๆใช่ไหม จัดไป คุณสามารถเลือกทีมในตำนานได้ นี่เลย เตรียมพร้อมและต่อสู้กับเพื่อนๆ ในพื้นที่แห่งนี้ ย่า Dragonball Legends สามารถเล่นได้ Play Store และ App Store รีบๆโหลดมาเล่นนะครับ มาครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี่กันเลย Dragonball FighterZ นะครับ ดูนะ Dragonball Legends นะครับ ก็เสียงผมจะเอาเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมชอบภาษาอังกฤษมากเลย เพิ่มเสียงนะ โหลดโหลดโหลด
Dragon Ball Legends!
อืม เรากดเลย พร้อมเล่นมากเลยตอนนี้ กดเริ่มเกมเลย อะไรเนี่ย มันจะให้เรากดนะ กดไป โหลดให้หมดเลย ก็รอสักครู่นึงนะ มาครับ ขึ้นลง ซ้ายขวา ขึ้นลง อืม โอเค ถ้าเรากดเป็นการต่อย อืม มีเรากดชาร์จ ค้างเพื่อชาร์จ กดการ์ดเพื่อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ยพลังขึ้นเตา อืม โคตรเท่อะ ฉาก cutscene ต้องข้ามเลย skip ไปเลย มาครับ ต่อไปเป็นโกฮังเหรอ ตัวอะไรเนี่ย โกฮัง ก็มีเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า บ้านอยู่ไกลถนนนะ แปลงร่างแปลงร่างแล้ว อืม อย่างนี้นี่เอง เฮียเลยที่รีบกด ทันได้ได้ด้วยนะ สลับ เอามีธาตุด้วยเวย สีแดง สีเหลือง ชมพู เขียว ฟ้า แล้วก็ แสงกับความมืด กดชาร์จชาร์จพลังไปนะ มาแล้ว อืม ต่อไปนะ นี่ก็มีอ่า เชี่ย อันติเหรอหรือว่าอะไร เฮ้ย อันตินี่หว่า อ๋อทีนี้เลือดมันก็จะเพิ่มให้ด้วย
All right, time to get serious.
อันติใช่ไหมเนี่ย อันติการ์ด แปลงร่างแล้วปุ๊บเฮ้ยโคตรเท่อุ้ยยืดปุ๊บพลังขึ้นเตาย่า เออ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงสุ่มกันแล้วนะครับ ผมอยากสุ่มมากเลยตอนนี้ ตะกี้เราข้ามไปนะ ก็มาสุ่มกันเลย ปุ๊บ ลุ้นกันว่าได้ตัวอะไร รอละ รอรอรอ
Guess I don't have a choice.
ปุ๊บ โกคู ย่อเชี่ยโคตรเท่อะป๊อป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 ปุ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย แพ้เหรอ แพ้เหรอตะกี้ นี่เคยทำไมลากลง ปุ๊บ เฮ้ย พลังขึ้นเต่าชาร์จพลัง ชาร์จเสร็จปล่อยเออ นี่ อืม โคตรเท่อะ ตูม แล้วก็ แล้วก็ ปุ๊บ
Can't beat me.
โกคู อืม เราไปดูตัวละครกันดี กว่านะ
I'm game. I'm game.
แล้วก็กด อืม โอเค อ๋อ ท่าแอนิเมชันใช่ไหมตะกี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขอใส่ ชื่อนะ เป็นชื่อนี่เลย อันนี้ C H อ่า
Hey, it's me, Goku.
นี่ฉันเองโกคู อ่า ข้ามไปดีกว่านะ เฮ้ย เก็บ อืม นี่ล็อกอินรายวันสินะ ล็อกอิน เฮ้ย ตัวเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เยอะจังอะ โคตรเยอะเลย ล็อกอินโบนัส โอ้มีล็อกอินอีก กดกดดูดิ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร เอ้ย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  อีที่สี่ว่ะ ที่สี่ เอส พี เหรียญเหรียญ เอส พี เหรอ Legend Festival สองศูนย์สองสาม
I'll show you just how strong I am.
อืมโคตรเท่อะ อันนี้เราข้ามไปดีกว่าข้ามในเรื่องไปนะ New Fighter on Legend นักสู้คนใหม่ เฮ้ย
Kakarot!
เฮ้ย นี่มัน เชี่ย โกคู Ultra Instinct เชี่ย
Don't you fail
โห
to...
เชี่ยแม่ง โคตรเท่อะ
Can't afford to lose. Everyone's counting on
เฮ้ยแม่งโคตรเท่อะ Ultra โกคู Ultra ไอ้เหี้ย หืมอยากได้ อยากได้ ไอ้เหี้ยอยากได้ อีอยากได้อะโคตรอยากได้เลย ต้องเอาแล้วปะ ต้องเอาแล้ววันนี้ต้องเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวเราลองสุ่มตู้นี้ดีกว่า นี่ สุ่มเลย ปุ๊บ สิบครั้งไปเลย พอดีว่าจะได้อะไร
You and me, let's go!
ปุ๊บ เฮ้ย อ่าแปลงร่าง ย่า ต่อยต่อยปุ๊บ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  ได้อะไรได้อะไร ปุ๊บ อ้าวแพ้เนี่ย จบแล้ว
Get ready!
สีแดง ปุ๊บ
Kamehame!
อ่าพลังขึ้นเต่าย่า
Gonna lose!
ปุ๊บ ดูดิว่าเกลือปะ
Let's see what you can do.
ฟรีเซอร์
I don't say no to a
Cute.
ปุ๊บ เฮ้ย
I'll fight my... Don't make trouble!
ปุ๊บ เกลือเนี่ย
Better not get careless.
สงสัยน่าจะเกลือ ว่ะ
Leave it to me.
So, cat.
อ่ะสุ่มอีกสักรอบนึง ปุ๊บ สุ่มไปเลยสิบรอบ
Guess I don't have a choice.
แปลงร่างเออ แปลงพลังไม่ใช่แปลงร่างนะแปลงพลังปุ๊บปุ๊บ สับมือเหรอ เฮ้ย สีทอง ไหนดิ สีทอง ได้อะไรได้อะไรย่อสีทองได้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย
Please,
เชี่ ย
lend me some of your energy!
โอ้โห เชี่ยโคตรตึกอ่ะ โอ้โห อ๋อ นี่นะสุ่มแบบอันเดียวเหรอ เออสุ่มสุ่มแบบอันเดียวดีกว่านะน่าลุ้นกว่า
Guess I don't have a choice.
อืม มันมันเลยครับสิบครั้ง ปุ๊บ
This is full
อันนี้จะพลาดอ่ะ นี่เกลือแน่เลย สีฟ้าแบบนี้ ขึ้นสีฟ้านี้น่าจะเกลือแน่เลย
I require eternal.
ข้ามไปดีกว่าข้ามข้าม ปุ๊บ สุ่มอีกรอบนึง สุ่มไปเรื่อยๆสิบครั้งเนี้ย สุ่มเสร็จเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มต่อนะ ได้อะไรเอ่ย รอบนี้น่าจะเกลือว่ะ เกลือเกลือ เฮ้ย อันดีๆ ขออันดีๆหน่อยดิ อันดีๆอะ
Guess I don't have a choice.
เออ โอ้โห ดูนี่โดนดอกเกลือหมดเลย เสมอกันด้วย
I'm going to squat.
วีเดียว เฮียไม่โคตรเกลือ อีกหกครั้ง ดูดิว่าได้ว่าอีกหกครั้งต้องได้มากเลยแหละ ต้องได้ ต้องได้ เหมือนตัวเนี้ย ได้สีทองมั้งเนี่ย เฮ้ย เหมือนเดิมเลย เกลือ คือเกลือ ข้ามไปดีกว่า โกคูใช่ไหมตะกี้
I'm gonna take you down!
เฮ้ยสามอัน เชี่ย มันต้องน่าจะดีมากอะ สามอันตะกี้ เฮ้ย ชนะด้วย ไอ้เสมอนี่ว่ะ ปุ๊บ คาเมคาเม เออ เฮ้ย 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 เสมอกันมา ได้เลย ได้เลย ได้เลย
Aloha!
โอ้โห ได้ เถาไปไป ดูดิ ดูดิ ตัวดีๆ ตัวดีๆ
Get ready!
โอ้โหรอบนี้เกลือจริงอ่ะ เฮ้ยแพ้เหรอวะ โอ้โหแพ้ด้วยอือหือเจ็บใจชิบหายเลย แพ้ด้วย อะไรเนี่ย อ๋อคือถ้าเราสุ่มได้เราจะได้ดาวเพิ่มด้วย อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
Guess I don't have a choice.
ปึ๊บ ตัวดีๆออกมาเถอะตัวดีๆอ่ะออกมาออกมาขอร้องละ โอ้โหเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ไม่นี่สักทีอ่ะ โคตรเกลืออีกสองครั้งแล้ว ทำไม่ได้ก็คือจบแล้ว
You and me, let's go!
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ยซุปเปอร์ไซย่า ตะกี้ดราก้อนบอลแล้วมาซุปเปอร์ไซย่า เชี่ยชนะด้วย เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพลังคลื่นเต่าสถานฟ้ายา เฮีย ชนะเลยเอ้ย แจงไปดิเฮ้ยได้อะไรวะได้อะไรวะ เชี่ย
Bask in the glory of the ultimate Martian!
อุ้ย บูซุปเปอร์ เชี่ย โหดไหมเนี่ย มารอบสุดท้ายของเรานะ เรามาดูกันว่าจะได้อะไร ได้อะไรเอ่ย
This is full power!
อันนี้น่าจะเกลือนะข้ามไปดีกว่า
Here I come!
เฮ้ย แต่ตะกี้นี่เราได้ไอ้นี่เลยเนาะ มีโกคูกับ ไอ้นั่น เดี๋ยวเราดูว่ามีอีกไหม สุ่มอีกถ้ามีก็สุ่ม มีอันเดียวแล้วเหรอ มาไม่เป็นไรสุ่มกันเลย เดี๋ยวดูดิจะได้อะไร
You and me, let's go!
เฮ้ยอะไรอะลอยได้
You like that?
ปุ๊บอืม โอ้โห
Get ready!
สีแดงเฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าเชี่ย ปล่อยดิเชี่ยซุปเปอร์ไซย่า เฮ้ยได้อะไรได้อะไร ปึ๊บ
This is Super Saiyan four!
เชี่ ย เบจิต้า เบจิต้า ซุปเปอร์ไซย่าสี่ยัดเข้แม่งโคตรตึกอะเชี่ย ไอ้เหี้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะก็เดี๋ยวผมก็จะมา ทำการสุ่มโชว์ท่านผู้ชมกันนะก็เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มสักนิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย